นี่ครับ ไปซื้อหนังหมูมาเด้อ สิเฮ็ดแคบหมูเด้อครับ บาดนี้ ภาสสิหั่นเด้อครับเด้อ มาเด้อ มาเด้อ จวดก่อน จวดก่อน สิทอดหนังหมูกินเด้อ ทอดเป็นแคบหมูเด้อ มาครับ เบิ่งนำกัน สิหั่นเด้อบัดนี้ อาจสิหั่นเลยเด้อบาดนี้ นี่แหละเด้อ สิหั่นเลยเด้อบาด มา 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 นี่เด้ หลายหนึ่งครับ เด้อ มาเด้อ หลายหนึ่ง สิไปทอดเด้อบาดนี้ เด้อ เด้อ บ่ตอนใหญ่ดอกครับ มีดเข้าขนาดมีดนี่ก็นั่น ตอนน้อยๆ เด้อครับ บ่แม่นตอนใหญ่ดอกเด้อนี่ พอดีครับ ตอนบ่ใหญ่ ยังสร้างไฟบ่ ครับ เอาเลย หั่นมือเจ้าของนำเลยครับ อันนี้ก็ตายแล้วครับ ไปทอดเอาเด้อนี่ มันน้อยๆ ครับ กินง่าย ต้องตอนใหญ่ ไทยแล้วบัด มาเด้อ มาเด้อ จวดก่อนเด้อ จวดก่อน จวดก่อน มื้อนั้นไปซื้ออยู่ไทยฟู้ดมาทอดแซ่บครับ ทอดไว้กิน อย่างแซ่บเลย ได้ไปอีกมื้อนี้ ไทยฟู้ดเด้อนี่ เอาแต่มา โลหนึ่งครับ ระวังเด้อ มีดเขาก็มีช่างอยู่ เอา คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ ว่าสิลงเลยเด้อคลิปนี้ เดี๋ยวนะ หั่นหมูมันยังหลายดอก หั่นทอดแคบหมู ตอนน้อยๆ ลองตอนใหญ่ กินยาก ครับ เด้อครับเด้อ ไปเบิ่งตอนทอดเด้อครับ บาดนี้ เบิ่งตอนทอดครับ นะครับ โทษนะครับ ตาลายหน่อย ใส่เด้อครับ ใส่หม้อเลยเด้อครับ บาดนี้ มาลุ้นนำกันครับ บ่พลาด ทอดแคบหมูกินเด้อครับเด้อ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเอง เด้อ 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 หั่นเรียบร้อยแล้วครับ รอครับ รอ ว่าสิ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเด้อครับเด้อ กำลังพดครับ กำลังพดเด้อ กำลังมีเสียงจักหน่อย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว กินแคบหมูนำกันเด้อ ครับ สองอันเด้อครับ อันนั้นใส่หม้อไปแล้วครับ อันนี้หั่นอีกครับนี่ คุณครับ มันคนละอย่างเด้อครับ สองอันนะ นี่ครับ ตอนนั้นกำลังทอดอยู่ครับตัวนั้น นำกันเด้อ ไปกินครับ ไปซื้ออยู่ไทยฟู้ดครับ อยู่บางบัวทองหมดเลยครับ หาแต่มา มื้อนี้ก็สิมาให้เป็นชิ้นนะครับ หั่นยาวๆ ไว้ก่อนครับ ชิ้นเด้อ เนื้อหมูพุ่น พุ่น แม่พุ่น เฮ็ดแคบหมูครับ เฮ็ดแคบหมู ไปกินข้าวครับ กินกับข้าว กับแกล้มก็ได้พร้อมเด้อ กับแกล้มพร้อมครับ กับแกล้มกับข้าวพร้อมนะครับ นี่นะครับ มันสิหั่นชิ้นได้บัดนี้ เดี๋ยวมันก็ นั่นก็ทอดอยู่เด้อครับตัวนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งอัปเดตตัวนั้นให้เบิ่งพร้อมครับ สองอันเด้อครับ มาหั่นอยู่นี่อีก
ตัวนี้สิตากแดด
ครับ อันนี้สิไปตากแดดนะครับ ไปทอดมันจั่งสิกรอบครับ ลองเบิ่งครับ นะครับ จะหั่นตัวนั้นไปตากก่อนครับ มาเบิ่งตัวนี้นำเด้อ แคบหมูสูตรบ่าวภาสเด้อ โรยเองครับ เฮ็ดเอง ต้มเองกินเองคือเก่า เพิ่มไขมัน เพิ่มไขมัน แซ่บๆ แกงทอด ข้าวทอดนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปตากเลยครับ อันนี้ อันนี้เพิ่นดอกครับนี่ ตากก็จะเอาไปทอดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยตัวนี้ เฮ็ดสูตรใหม่ครับ ตัวนั้นเฮ็ดแบบตอนน้อยๆ ครับ อันนี้ ไปตากแดดครับ 2 ชั่วโมงเด้อครับ จั่งสิเอามาทอดตัวนี้ เบิ่งนะครับ มันสิฟูบ่ กินครับ บ่ได้เฮ็ดขายดอกครับ นี่แหละนี่ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ ภาสทอดแคบหมูครับมื้อนี้ ไปตลาดบางบัวทอง ตลาดเป็น market เด้อครับ Thai food นี่ ครับ เป็นพ่อครับ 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 เนื้อแตกปุเปียะปุเปียะเลยครับ น้อยกะแดงครับ น้อยกะเหลือง ไฟบ่ต้องแฮงเด้อครับ ไฟแฮงมันสิกระเด็นนะครับ เรื่อยๆ นะครับ มาลุ้นนำกันครับ ถ้าเบิ่งครับ จักหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ พุ้นเด้อ ใกล้แล้วเด้อ ใกล้แล้วเด้อ พุ้น พุ้น บุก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 อยู่พุ้น จักหน่อยครับ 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 เบิ่งใหม่ ใกล้แล้วเด้อครับ ใกล้แล้วเด้อครับ โอ้ น้ำมันหมูเลยแต่บักหลายเด้อครับ พุ้นน่ะ มันน่าสิบ่แม่นกากจักหน่อยเด้อครับ อันนี้พุ้นน่ะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสเด้อครับเด้อ นี่ครับ ใกล้เหลืองนะครับ เนี่ยพุ้นน้ำมันเลยเป็นขวดพุ้นเด้อครับ พุ้นน่ะครับ พุ้นน่ะ นะครับ จัดการเองเลยบัดนี้ จักหน่อยครับ จักหน่อย มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วอีก ครับ จักหน่อยครับ จักหน่อยก็สิแดงเลยครับ ถ้ามันเหลืองเนี่ยเอาออกครับ บ่แม่นแดงหรอกครับ เหลือง บ่ผิด ครับ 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 โอ้ย ครับ บ่มีกากเลยครับ ล้วนๆ เลยครับ มีแต่มันคักๆ เลยครับเนี่ย แต่ได้น้ำมันหมูหลายครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปตากแดดอยู่ครับตัวนั้น ตัวนั้นเป็นกากหมูผมนะครับ ตัวนั้นสิทอดตัวนั้นต่อครับ ทีนี้แล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เฮ็ดแคบหมูกินมาเนี่ย ได้ครับ พาที่อยู่เด้อครับเด้อ ก็มักคลิปนี้ก็ให้กำลังใจบ่าวภาสเด้อครับ ไปทอดตัวนั้นครับ ไปตากแดดอยู่ครับ นี่จะทอดตัวนั้นต่อครับ ตัวกากหมูนะ เป็นไงครับ น้ำมันหมูบักหลายเด้อครับเนี่ย บ่ต้องไปซื้อครับ น้ำมันหมูนั่น เอานี่นะครับ ไปทอดไข่ กับข้าวได้สบายครับ ได้เป็นขวดสองขวดพอได้ครับ ขวดใหญ่ได้อยู่ครับ ขวดลิตร นี่ผลครับ เป็นไงครับ เป็นไงของแท้ได้ครับ เขาคั่วเอง โทษ กากหมู มีแต่มันเด้อครับนี่ กากตัวนั้นสิเป็นกากอยู่ครับ ตัวนั้น คนละอันได้ซื้อมาสองอย่างครับ ครับ ล่างสีเหลืองครับ อันมันหมูครับ อันไว้เฮ็ดกินครับ เฮ็ดอาหาร ต้องไปซื้อเขาแพงครับ มันหมูก็ได้ อันนี้ก็แพงอยู่เด้อครับ ตัวนี้ก็พอได้กินกากหมูนำก็ได้น้ำมันหมูครับ ได้ครับ ให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ บ่าวภาสตอบช้าขอโทษขออภัยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย